ครับพลอยโบซามิกชมพูนะครับ ชมพูเราคีบให้ดูนะครับ ถ้าเป็น ดูจากสายตาเปล่าก็จะ สายตาเปล่าก็จะสีออกชมพู ไม่เข้มนะครับแต่เราคีบให้ดู อย่างนี้จะเข้มหน่อยนะครับ เพราะมันลื่นเราใช้ครีมหนังเบี้ยนะครับ นี่ก็เป็นที่เราเก็บไว้นะครับพลอยเราเก็บไว้ เราก็เอาออกมาเรื่อยๆนะครับ สมัยก่อนพลอยเยอะเราก็เก็บไว้นะครับให้คีบให้ดู นี่ของเราเก็บไว้ไม่ได้เอามาจากไหน เป็นพลอยที่เรา ลองเป็นดูตัวอย่างนะครับพลอยตัวอย่าง แต่ว่าใครสนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ครับพลอยโมซามิก เม็ดใหญ่ๆตอนนี้หายากแล้วนะครับอันนี้เม็ดนี้สี่สิบเจ็ดกะรัตนะครับ ทำแหวนนี่อลังการมากสวย สวยครับสวย ตอนนี้เราก็ค้นพลอยเก่าก็จะเอาเงินมาทำบุญนะครับ ร่วมบุญกับโครงการ วิถีอนุตตรธรรมหรือส่งเสริมคนให้เป็นคนดีพูดง่ายๆเปลี่ยนแปลงชีวิต เป็นเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เราก็เอาพลอยเก่าๆออกมาเพราะว่า เราก็มา ทำ สถานปฏิบัติธรรมเป็นห้องพระเป็นมูลนิธิเปิดศูนย์ประสานงานมูลนิธิ เราก็ต้องใช้เงินเราก็ต้องเอาออกมานะครับ ไม่งั้นเราก็เก็บยาวเลยวันหน้าก็ราคา พุ่งกระฉูดนะครับไม่ต้องกลัวพลอยแท้ มันหมดไปเรื่อยๆผมอยู่กับวงการพลอยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพวกพลอยอาร์ตมาใหม่ๆเนี่ยเกลื่อนกลาดเหมือนพลอยแดงจันนะครับใหม่ๆตอนเป็นเด็กเป็นวัยรุ่น เห็นแล้วโหยลานตาทั้งเมืองแล้วตอนนี้หายหมด หาพลอยแดงแม้แต่เม็ดเดียวใหญ่ๆหายากเหมือนพลิกแผ่นดินเลยครับ พลอยอาร์ตเหมือนกันมาใหม่ๆก็แดงกันทั่วเมืองจันทร์ตอนนี้ก็หาไม่เหลือน้อยอ่ะ เออพูดไปแล้วมันน่าตลกอ่ะที่ที่ นะสมัยก่อนไม่ค่อยสนใจ ถ้ารู้อนาคตก็บอกรวยจริงๆนะกิโลนึงก็เป็นหมื่น เป็นพันเป็นหมื่นตอนนี้โอ้กิโลเป็นไม่รู้กี่แสนนะครับ เราเราก็ได้แต่ ถอดถอนหายใจเสียดาย ไม่รู้กาลเวลาเนาะ ตอนนี้เราก็เอามีแต่พลอยเก่าเหลืออย่างละเม็ดสองเม็ดนะบางแต่พลอยจันทร์พวกมรกตพวกสตาร์นี่จะเยอะหน่อยพลอยต่างประเทศเราก็ไม่ค่อยสนใจเห็นเป็นของต่างประเทศนะครับ มีคนถามถามหาก็ค้นออกมาให้ดูนะครับอันนี้พลอยโมซามิกนะ สนใจก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง เรื่องราคาก็คุยกันนะ คุยกันได้จะร่วมบุญเท่าไหร่นะครับ